สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี น้องคำหล่าแล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งไทยและและลาวนะครับ แล้วก็ฝั่งต่างประเทศทั่วโลกนะครับเอ่อเราก็ยังตามข่าวน้องคำหล่าเนาะเพราะว่าเราก็คือ เอฟ ซี ของน้องนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นฝ่ายที่คอยให้กำลังใจเนาะสำหรับน้องคำหล่านะครับ ที่เราก็ตามมาตลอด แล้วก็เห็นสถานการณ์มาตลอดว่าน้องโดนอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น้องก็กำลังจะทำเพลงซิงเกิลใหม่นะครับ ออกมากอดใจให้หลาแน่นะครับ ซึ่งเราก็มีความมุ่งหวังนะครับว่าเพลงนี้น่าจะทำให้น้องได้มีชื่อเสียงนะครับ ได้มีที่ยืนในวงการศิลปินนะครับ แล้วก็ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ต่างประเทศที่เขาตามเชียร์น้องนะครับ ซึ่งเราก็คอยเอาใจช่วยนะครับในท่ามกลางที่เพลงน้องกำลังจะออกเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังฝ่ายพลังลบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ก็ได้มีทีมทนายเนาะที่เข้ามาช่วยดูแลนะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณทีมทนายนะครับ ที่ได้พูดไปแล้วนะครับว่าเข้ามาช่วยน้องด้วยความเมตตาสงสารนะครับ เห็นความไม่เป็นธรรม อันนี้เราก็จะอยากเห็นภาพทีมกฎหมายที่มองในภาพความเป็นธรรมนะครับ ไม่ได้มองเชิงธุรกิจจนเกินไปนะครับ แต่มองเรื่องความไม่เป็นธรรมในสังคมที่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งหรือ หรือผู้หญิงคนหนึ่งอย่างนี้นะครับ ที่เป็นเด็ก แล้วก็ถูกกลุ่มที่ไม่หวังดีนะครับ ที่คอย ดิสเครดิต คอยทำลายชื่อเสียงนะครับ แม้ว่าน้องจะไปไหนมาไหนทำอะไรทำดีทำบุญ ช่วยเหลือพ่อแม่ให้เงินพ่อแม่ก็ก็ยังถูกกล่าวหาที่มันเป็นภาพลบมากกว่าภาพดีนะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากเห็นภาพเหล่านี้ เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับบนโลกนี้เนี่ย ก็ควรที่จะได้รับการคุ้มครองทางสิทธิ์ เมื่อมี คนกล่าวหาที่มุมลบก็ต้อง มีคน ออกมาปกป้อง นะครับ เพื่อ ไม่ให้น้องเขา ถูกกระทำจนเกินไปนะครับอันนี้ต้อง ต้องอยากจะใช้คำนี้นะครับขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง แล้วต่อขอพี่น้องพวกเราด้วยนะครับที่ที่คิดดี กับน้องนะครับมันมันดีแล้วครับดีกว่าเราไปคิด ให้ร้ายเขาแม้ แม้ว่าเขาจะเป็นใครเนี่ยเราก็ไม่ควรไป ไปกล่าวหา ว่าร้ายนะครับ แล้วก็ เพลงน้องที่จะออกนะครับเราก็ก็ช่วยกันดันนะเพราะมันเป็น มันเป็นศักดิ์ศรีของพวกเรานะครับของ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากเห็น สิ่งสวยงามเห็นมีบทเพลง เพื่อที่จะมาข่อมกล่อมกันแล้วก็กล่อม ให้โลกดูสดใสนะครับใคร เครียดอะไรก็ฟังเพลงนะครับมันก็หายเครียดไปนะครับ ก็ช่วยกันนะครับให้ให้ได้รับความสำเร็จนะครับ แล้วก็ช่วยกัน สอดส่องดูนะครับ ว่า ยังมียูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับยัง ไม่หยุดนะครับทั้งที่ ขอโทษแล้ว กราบแล้วกราบอีกนะครับ นะครับก็ยังออกมา ใช้คำเปรียบเปยใช้ชื่อแฝงบ้าง แต่เจตนาก็ยังเหมือนเดิมเนาะ มีอยู่ครับมีอยู่ตามอยู่ นะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง ตามอีกสักพักเดี๋ยวก็ ก็ค่อย แคปไปแล้วก็ส่งข้อมูลให้ทนายไป นะครับให้เขาจัดการนะครับ ไม่ต้องตีแผลเยอะนะครับ คนไม่ดีก็ก็ควร ให้ถูกลบออกไปใน ใน สังคมเนาะในในสื่อ ไม่ควรให้เอามาสื่อผิดๆอยู่เรื่อย ทำให้สังคมสับสนแยกแยะชั่วดีไม่ออกนะครับ ดีก็ยังว่าร้ายนะครับ ร้ายก็ยิ่งร้ายกว่าเดิมนะครับ คนเหล่านี้ไม่ ไม่ควรมีพื้นที่เนาะ นะครับ ถ้า จะให้ พูดอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีเราเราเป็นฝ่ายเชียร์เราก็รำคาญนะ จริงๆก็ไม่อยากไปยุ่งหรอกนะครับแต่มันรู้สึก ไม่สะใจอะนะครับมัน บางเรื่อง มันคือคนเรารักใครอะเวลามีคนมา มาว่าเราก็รู้สึก เจ็บแทนเนาะ นะครับอันนี้ก็ ก็เราก็ช่วยกัน ปกป้องเป็นสื่อ เก็บข้อมูล นะครับ มันจะได้เชื่อมโยงกันได้ เพราะว่าพวกนี้มันเคยมีการกระทำผิด สะสมมาแล้วนะครับ ก็ ข้อมูลใหม่มันก็สามารถไปเชื่อมโยงได้นะครับ เพราะว่าหลักฐานไม่ได้หมายความว่าน้องให้อภัยแล้วมันจะลบทิ้งนะ ก็ต้องเก็บไว้เพราะว่า เมื่อเกิด เหตุใหม่ก็เอาใหม่กับเก่าบวกกัน มันก็จะมีน้ำหนักว่า คนเหล่านี้เป็นคนมุ่งอาฆาตมาตร้ายมาอย่างต่อเนื่อง ใช้ระใช้ใช้ระยะเวลา ยาวนานพอสมควรนะครับ น่าจะเกือบสามเดือนแล้วมั้งน้องออกจากวงมาก็ยังพูดซ้ำๆทุกวันทุกวัน นะครับ สร้างข้อมูลเท็จ ทุกวันทุกวันกล่าวหาจนเกิน กว่าเหตุ ที่คน ทั่วไปจะรับได้นะมันมันแรงเกินไปนะครับก็ ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี นะครับก็ช่วยกันครับก็ สิ่งที่เราทำดีแล้วครับก็ก็เป็นเรื่องการ ช่วยกันดูแลสอดส่องให้สังคมมีความปลอดภัย ให้สังคมมีความเป็นธรรม ให้คนดีมีที่ยืนให้คนดีมีที่พึ่ง ถ้าไม่มีคนกลุ่มเราก็ สังคมมันก็จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างน้อยคือ พลังบวกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังลบมันก็จะถูก เบียด นะครับหายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังคมก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่พูดไม่อะไรเลยก็สังคมก็จะ มีปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ในฐานะที่เรา เอ่อมีเจตนาดี แล้วก็ส่วนตัวผมก็ในฐานะที่ยัง ทำงานดูแลสังคมอยู่เราก็ อยากให้ประชาชนนั่นแหละลุกขึ้นมาช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ โดยหน้าที่บางเรื่องเราก็ไม่สามารถเข้าเข้าไปทำได้โดยตรงนะครับ ก็ต้องอาศัยประชาชนนะครับช่วยกัน เป็นหูเป็นตาถ้าอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็ ก็ส่งให้หน่วยงานราชการที่เขามีอำนาจจัดการไป นะครับเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานนะครับ กฎหมายมีไว้เพื่อ เพื่อให้ความยุติธรรมกฎหมายมีไว้เพื่อจัดการคนผิด กฎหมายไม่มีไว้เพื่อทำลายคนไม่ดีนะครับ กฎหมายมีไว้เพื่อคุ้มครองคนดี จะอยู่พื้นที่ไหนอยู่ประเทศไหน อยู่โลกไหนสังคมไหนมันเชื่อมโยงกันได้ครับ คนผิดไม่มีทางลอยนวลนะครับ ต่อให้ผิดที่ไทย แต่คนถูกกระทำอยู่ที่ลาว ยังไงก็ ดำเนินการได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน อย่าไปเชื่อคนที่ ตั้งคำถามมันตั้งคำถามแบบ แบบเขาเรียกว่า ลองภูมิ นะครับ อันนี้ก็ เราก็มาช่วยกันนะครับ จะลงสิ่งดีๆนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็มา ตีข่าวเล่าแจ้งเพิ่มเติม แล้วก็จะพยายามหา เรื่องต่างๆนะครับ มาช่วยกันเล่าแล้วก็ เพิ่มมุมมอง เพิ่มความรู้ให้พวกเราจะได้เข้าใจ มีความรู้เท่าทันนะครับ ในบางเรื่อง เพราะโลกมันมันเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ แล้วก็เราก็ ไม่รู้ข้างหน้าอนาคต โลกมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่คิดดีคิดบวก จงพบแต่สิ่งดีๆนะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ พระคุ้มครองนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ เป็นหนี้ก็หมดหนี้นะครับ ค้าขายก็กำไรเพิ่มพูนนะครับ ลูกค้ามากๆนะครับ คนที่เจ็บป่วยก็หายป่วยหายไข้เร็วเร็วๆนะครับ คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วก็ก็ให้ แข็งแรงมากขึ้นไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยนะครับก็ขอสวัสดี นะครับสำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ